สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสถานีปฏิรูปกฎหมายกับดิฉันภกามาสหดิฐกุลค่ะ คุณผู้ชมคะหลังจากที่มีประกาศของทางคณะรักษาความสงบแห่งชาติในการแก้ไขข้อกฎหมายปวิอาญานั้นนะคะ ก็นำมาซึ่งข้อกังวลค่ะ ว่าเรื่องของการถ่วงดุลอำนาจที่ให้อำนาจเบ็ดเสร็จไปอยู่ที่ฝ่ายของเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้น อาจจะทำให้ผู้ต้องหาหรือว่าจำเลยในคดีต่างๆ อาจจะไม่ได้รับความเป็นธรรมเกิดขึ้นได้ วันนี้เราจะมาไขความกระจ่างในเรื่องนี้กันกับทางอาจารย์ไพโรจน์พลเพชรกรรมการปฏิรูปกฎหมาย ซึ่งวันนี้ท่านนั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ก่อนอื่นต้องถามถึงเนื้อหาแล้วก็รายละเอียดของกฎหมายฉบับดังกล่าวนี้ก่อนนะคะ
ครับ
ที่มีการแก้ไขออกมาเป็นยังไงคะอาจารย์
ที่จริงผมอยากจะเท้าความเดิมนะครับว่าแท้จริงเนี่ย
ค่ะ
ในกระบวนการยุติธรรมของเราตั้งแต่การจับกุม
ค่ะ
การฟ้องคดีจนถึงการไปสู่ศาลเนี่ยเขาก็แบ่งอำนาจหน้าที่ คนที่เข้าไปเกี่ยวข้องมีอยู่3กลุ่มใหญ่ๆนะครับก็มีอัยการนะครับมีตำรวจ
ค่ะ
นะครับแล้วก็มี ฝ่ายปกครองเรียกว่านายอำเภอหรือผู้ว่าราชการจังหวัดหรือคนอื่นที่ผู้ว่าการจังหวัดหรือนายอำเภอมอบหมายนะครับ
ค่ะ
ทีนี้โดยขั้นตอนเดิมในกฎหมายเราเนี่ยก็คือว่า ในแง่การจับกุมเนี่ยเวลาเกิดเหตุการณ์ขึ้นแต่ละจังหวัดเนี่ย บางทีเนี่ยมันเกิดซ้อนกันระหว่างหลายสถานีนะครับ
อืม
ทีนี้ปัญหาว่าจะให้ตำรวจสถานีไหนเป็นคนสอบสวน
ค่ะ
เขาก็กำหนดว่าคนที่จะชี้ว่าให้ใครเป็นคนสอบสวนเนี่ยให้นายอำเภอที่อยู่ในพื้นที่นั้นหรือผู้ว่าราชการแล้วแต่พื้นที่กว้างหรือแคบนะครับทำไมที่ให้นายอำเภอหรือผู้ว่าเพราะว่า เป็นคนกลางที่จะชี้ว่าควรจะเป็นโรงพักไหนถ้าเกิดขัดกันนะครับ
อืม ค่ะ
อันนี้ก็เพื่อจะให้แก้ปัญหาไม่ให้เกิดการฟ้องซ้ำ สอบสวนไม่ใช่ฟ้องเป็นการสอบหมายถึงว่าสอบสวนซ้ำ เพราะว่าอะไรเพราะว่าบางครั้งนี่ผู้ต้องหาจะทำผิดแล้วอยู่ระหว่างพื้นที่ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาเวลาว่าจะให้ใครทำกันแน่เนี่ย
ค่ะ
ก็จะให้มีการชี้ว่าให้โรงพักไหนหรือพนักงานตรงไหนเป็นคนสอบสวน
ค่ะ
หรือถ้าระหว่างหลายจังหวัด เช่นจังหวัดกำแพงเพชรจังหวัดสุพรรณอะไรอย่างเงี้ยควรจะเป็นจังหวัดไหนกันแน่ถ้าเกิดเหตุในจังหวัดกำแพงเพชรไล่ไปจังหวัดสุพรรณเนี่ย
อืม อืม
เขาก็เลยให้อัยการเขตหรือว่าอธิบดีเป็นคนชี้ว่าชวนจะให้โรงพักไหน หรือพนักงานตำรวจเจ้าหน้าที่ตำรวจโรงพักไหนเป็นคนสอบสวน
ค่ะ
อันนี้ก็เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการฟ้องสอบสวนซ้ำในคนเรื่องเดียวกัน
อืม ค่ะ
คือไม่ทำซ้ำซ้อนนะครับ นี่อันที่สองอันที่สามก็คือว่า ขั้นเนี้ยปรากฏว่าหลังจากที่มีการประกาศคณะคสช.เนี่ยนะครับก็แก้ไขเรื่องนี้นะครับก็คือว่าแทนที่จะให้
ค่ะ
นายอำเภอหรือผู้ว่าราชการเป็นคนชี้ว่าให้โรงพักไหนหรือให้ตำรวจเจ้าหน้าที่พื้นที่ไหนเป็นคนทำเนี่ย ในจังหวัดเดียวกันเนี่ยเขาก็ให้ผู้บัญชาการตำรวจภาคคือภูธรภาค1ภาค2ภาค3เช่นถ้าอยู่ภาคกลางก็เป็นภูธร1 ภาคตะวันออกเป็นภูธร2 เป็นต้นนะครับก็เรียกว่าผู้บัญชาการสูงสุดของตำรวจเป็นคนชี้คือเปลี่ยนอำนาจจากผู้ว่าราชการจังหวัดหรือนายอำเภอเนี่ยมาเป็นผู้บัญชาการตำรวจแทนเป็นคนชี้นะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
นี่ประเด็นแรกประเด็นที่สองที่มีการแก้ไขก็คือว่า เมื่อ ถ้าระหว่างจังหวัดเนี่ยเดิมเป็นอัยการใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็จะให้ผู้บัญชาการเหมือนกันประเด็นที่สองที่มีการแก้ไขก็คือว่า ในระหว่างการสอบสวนโดยปกติเนี่ย หลายคดีเนี่ยเขาให้นายอำเภอหรือพนักงานปกครองเนี่ยเข้าไปร่วมสอบสวนได้
อืมอืม
นะครับ เข้าไปร่วมสอบสวนได้ แต่ปรากฏว่าพอเราแก้ก็ไม่ให้ร่วมสอบสวนเลย
อืม
นะครับไม่ให้เข้าร่วมสอบสวน
ค่ะ
หรือผู้ว่าก็ไม่สามารถเข้าร่วมสอบสวนได้
ต้องเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายเดียว
เท่านั้นครับในคดีที่ตำรวจเห็นว่าเป็นเรื่องของเจ้าที่ตำรวจด้วยก็ต้องเป็นตำรวจเท่านั้น
โอ้ ค่ะ อืม
ไม่ให้นายอำเภอหรือผู้ว่าเข้าไปร่วมสอบสวนเพราะว่าที่ต้องให้ร่วมสอบสวนเพื่อจะได้หลักฐานเพิ่มขึ้นนะครับ
ค่ะ
โดยหลักก็คือต้องการให้มีการอะไรถ่วงดุลกัน
อำนาจกัน
สมมุติว่า มีผู้ต้องหาถูกจับกุม
อืม
ร้องเรียนว่าผมไม่ได้รับความเป็นธรรมร้องไปที่ว่าผู้ว่าหรือศูนย์ดำรงธรรมที่เราประกาศกันอยู่ปัจจุบันเนี่ยตกลงว่าผมถูกจับกุมไม่รับความเป็นธรรมนะครับให้พนักงานให้ฝ่ายปกครองเข้าร่วมสอบสวนคดีผมได้ไหมปัจจุบันก็จะทำไม่ได้อีกแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่เดิมนี้ทำได้ หมายความว่า นายอำเภอหรือผู้ว่าสามารถแต่งตั้งเข้าพนักงานสอบที่เป็นนักกฎหมายของผู้ว่าเนี่ยเป็นข้าราชการเนี่ยนะครับเข้าร่วมสอบสวนเขาก็มีพนักงานเขาที่ทำหน้าที่สอบสวนเรื่องนี้ปรากฏว่าเข้าไปไม่ได้
อืม ค่ะ ค่ะ
ขั้นถัดมาเนี่ยเป็นเรื่องขั้นสุดท้ายคือว่าหลังจากสอบสวนเสร็จนะครับ ปกติพนักงานสอบสวนคือตำรวจสอบสวนเสร็จก็จะทำสำนวน
อ่า
นะครับ แล้วก็ส่งไปให้อัยการเพื่อให้อัยการสั่งฟ้องหรือไม่ฟ้องส่งฟ้องต่อศาล
ส่งไป ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ปกติตำรวจก็จะบอกว่าสั่งฟ้อง
อืม
ทีนี้ในขั้นตอนเนี่ยก็คือว่าเวลาตำรวจส่งตัวไปเนี่ย ส่งสำนวนเรียกว่าพนักงานเป็นเอกสารสำนวนการสอบสวนภาษาเนี่ยครับ
ค่ะ
ก็ต้องมีตัวผู้ต้องหาไปด้วยหรือจำเลยไปด้วย
อืม ค่ะ
ทีนี้เขายกเว้นอย่างนี้ถ้าเกิดว่าผู้ต้องหาหรือจำเลยนั้นถูกขังอยู่แล้ว ก็ไม่ต้องเอาตัวไปเพราะว่าถูกขังอยู่แล้ว
ค่ะ อ่าไม่ไปไหนอยู่แล้ว
<laughs> ไม่ไปไหนอยู่แล้วแต่ตำรวจไปเพิ่มนะครับเรื่องนี้บอกว่า
ค่ะ
แม้ว่าผู้ต้องหานั้นหลบหนีไปแล้ว
อืม
คือไม่มีตัว
ไม่มีตัวตนแล้วตอนนี้
ก็ส่งฟ้องได้
อ้าวเหรอคะ
ก็เลยเป็นปัญหาว่าถ้าส่งฟ้องได้พอไปถึงศาลเนี่ย
อ่า
ปกติเวลาอัยการจะฟ้องต่อศาลเนี่ยเขาบอกว่าจะต้องทำต่อหน้าจำเลย
เออ
คือต้องชี้ให้จำเลยรู้ว่าคุณทำผิดอะไร
ค่ะ
คุณจะแก้ตัวว่ายังไงนะครับปรากฏว่าเอ้าไม่มีตัวจำเลยไปเพราะมันหนีไปแล้ว
ค่ะ
ทีนี้ใครจะเป็นคนตามจับล่ะ พนักงานที่ตามจับคือเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ค่ะ
ทีนี้การที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย ไม่เอาตัวไปแล้วส่งฟ้องไปหมดเนี่ยปรากฏว่าผลของมันคืออะไรก็คืออัยการต้องรับผิดชอบสำนวนก็จะไปกองอยู่ที่อัยการทั้งหมดเลย
อืมอืม
ปรากฏว่ามันก็เกิดขึ้นไม่ได้นะครับเท่ากับว่าคนทำผิดบางส่วนอาจจะลอยนวลเพราะไม่มีใครจับ
อืม ค่ะ
เพราะว่าหายไปหนีไปและโอกาสที่คนที่หนีเชื่อไหมครับ
อืม
ปรากฏว่าคุณประมาทเชื่อไหมครับคนที่หนีไม่ใช่คนจนนะครับ
อืม <laughs> เชื่อ
คนใช่ไหมเชื่อไหมครับว่าคดีใหญ่ๆเนี่ยมันจะฟ้องไม่ได้เลย
เชื่อเชื่อ อ่า อ่า ถึงหนีไปได้ไงคะ
หนีหมดเลยหนีที่เอาตัวไปไม่ได้ก็ฟ้องไปที่อัยการ
อ่า ค่ะ
อัยการก็ไม่รู้จะส่งฟ้องไงเพราะไม่มีตัวเพราะก็บอกว่าจะไปที่ศาลต้องมีตัว
อืม อืม
ทีนี้อัยการก็ต้องบอกว่าตำรวจครับกรุณาจับมานะครับ
โอ้โห
นี่ถ้าตำรวจไม่ทำสำนวนอยู่ที่เขา
ค่ะก็ทำอะไรไม่ได้
นี่ก็ ถูกต้องครับอันนี้ก็จะเกิดปัญหาในทางที่ มาตรการที่ไม่มีประสิทธิภาพที่เอาตัวคนผิดจริงๆเนี่ยมาพิสูจน์ในศาล
อืม
นอกจากนั้นนี่คือเป็นปัญหานะครับซึ่งเดิมที่เราวางไว้3ส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็น ตำรวจ
อือฮึ
อัยการหรือเจ้าหน้าที่ปกครองหรือผู้ว่าราชการหรือนายอำเภอก็เพื่อยังไงเพื่อตรวจสอบซึ่งกันและกันนะครับว่า
ค่ะ
ตกลงเนี่ยเวลาตำรวจสอบสวนถูกต้องไหม
อ่า
ไปถึงถ้าชี้ขัดแย้งกัน
อืม
นะครับ เช่นอัยการตำรวจบอกว่าฟ้องส่งฟ้องไปอัยการบอกว่าไม่เห็นด้วย
อ่า
ถามว่าใครจะเป็นคนชี้ขาด
ค่ะ
ของเดิมเนี่ยถ้าในต่างจังหวัดนะครับเขาก็ให้ผู้ว่าราชการเป็นคนชี้ว่าเห็นด้วยกับอัยการเห็นด้วยกับตำรวจ
อืม
นะครับว่า ทีนี้ถ้าในใช่ครับแต่ว่าถ้าในกรุงเทพเนี่ยเขาให้ตำรวจผู้บัญชาการตำรวจ
มีทางเลือก
นะครับแต่ถ้าเกิดผู้บัญชาการตำรวจในกรุงเทพไม่เห็นด้วยนะครับ กับอัยการเขาก็ส่งอัยการสูงสุดเป็นคนชี้ขาดสุดท้ายในต่างจังหวัดก็เช่นกันนะครับถ้าเกิดว่า ส่งไปตำรวจส่งให้ ตำรวจไม่เห็นด้วยกับอัยการก็ให้ผู้ว่าชี้ขาด
อืม
ถ้าไม่เห็นด้วยก็คนที่ชี้ขาดสุดท้ายคืออัยการสูงสุดแต่ตอนนี้ในการชี้ขาดเวลาขัดแย้งกันความเห็นไม่ตรงกันระหว่างอัยการกับศาลเนี่ย ไม่ใช่ระหว่างอัยการกับเจ้าที่ตำรวจเนี่ย
อืม
เขาให้ผู้ว่าเป็นคนชี้ขาดอันนี้เขาก็เปลี่ยน
อืม
ก็ให้ผู้บัญชาการชี้ขาดโดยสรุปคืออย่างนี้ครับว่า แท้จริงเนี่ยอำนาจการสอบสวนนะครับอำนาจการฟ้องความเห็นที่ขัดแย้งกันในเรื่องฟ้องไม่ฟ้องระหว่างอัยการเนี่ยในต่างจังหวัดเนี่ยเขาโอนอำนาจเดิมที่อยู่กับผู้ว่า หรือนายอำเภอ
ค่ะ
มาเป็นผู้บัญชาการ
ตำรวจภาค
ตำรวจภูธรภาคนะครับทีนี้พอเป็นผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหมายความว่าทุกพื้นที่ที่เกิดขึ้นในภาคสมมติในภาคหนึ่ง ภูธรภาคหนึ่งมันหลายจังหวัดนะครับ
ค่ะ
ต้องส่งไปผู้บัญชาการหมด
อืม
ถ้าส่งไปผู้บัญชาการหมดในแง่ประสิทธิภาพความล่าช้าก็เกิดขึ้นนี่อันที่หนึ่งอันที่สอง สิ่งที่จะตามมาคือว่าผู้บัญชาการภาคเนี่ยจะต้องสร้างพนักงานขึ้นมาเพราะว่าผมดูคำชี้แจงคำสั่ง ปรากฏว่าผู้บัญชาการรักษาการผู้บัญชาการตำรวจเนี่ยทำบอกว่าต้องยืมตัวไปทำงาน
อืม
ก็มีแนวโน้มว่าอาจจะมีการเพิ่มตำแหน่งนี้ขึ้นมาในผู้บัญชาการภาคอีกนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นแบบนี้เนี่ยมันเท่ากับ
ค่ะ
เกิดปัญหาว่าเราเนี่ยวางระบบการถ่วงดุลไว้เป็นอย่างดีนะครับเพื่อจะทำให้คนที่ถูกจับกุมได้รับการคุ้มครองหรือเพื่อประสิทธิภาพในการทำงาน
ค่ะ
ปรากฏว่าอาจจะไม่บรรลุอย่างที่ว่านะครับ
ค่ะฟังดูแล้วนี่ปัญหาเยอะทีเดียวถ้าตามมาหลังจากนี้แล้วก็นำมาซึ่งสิ่งที่ทางคปก.เองต้องการที่จะให้มีการทบทวน
ครับ ถูกต้องครับ
สำหรับการแก้ไขกฎหมายปวิอาญานี้นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเราจะมาติดตามในเรื่องนี้กันต่อค่ะ
ครับ
กลับมาช่วงนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันต่อค่ะสำหรับการแก้ไขกฎหมายปวิอาญานะคะเพราะว่าได้รับทราบข้อมูลมาว่าก่อนหน้านี้ก็มีความพยายามที่จะแก้กฎหมายดังกล่าวนี้มาแล้วหลายครั้งด้วยกันเราจะมาพูดคุยกันต่อกับทางอาจารย์ไพโรจน์พลเพชรกรรมการปฏิรูปกฎหมายค่ะอาจารย์คะความพยายามก่อนหน้านี้นี่เป็นยังไงคะ
ครับ ที่จริงถ้าคุณประกามาศทราบเราพูดกันเรื่องการปฏิรูปตำรวจมาตลอดนะครับ
ค่ะ
ที่จริงข้อเรียกร้องการชุมนุมหลายครั้งหรือมีการวิจัยเรื่องการปฏิรูปตำรวจ แต่ว่าความพยายามในการปฏิรูปตำรวจเนี่ยมันยังมีความต่างกันนะครับแต่ว่าในสมัยรัฐบาลที่แล้ว
ค่ะ
นะครับก็พยายามที่จะแก้อย่างที่เราคุยกันมาทั้งหมดนะครับ ปรากฏว่าในภาวะแบบนั้นเนี่ยมันจำเป็นเวลาแก้ในภาวะปกติหมายความต้องมีสภามีฝ่ายต่างๆ
หลายฝ่าย
หลายฝ่ายเวลาแก้กฎหมายทุกครั้งเนี่ยมันจะต้องมีขั้นตอนนะครับเช่นถ้าตำรวจเสนอกฎหมายมาแก้ พอเสนอไปที่รัฐบาลหน่วยงานที่ดูแลกระทรวงมหาดไทยก็ต้องมาเสนอความเห็นว่าเขาก็ต้องฟังความเห็นกระทรวงมหาดไทยว่าจะแก้ไม่แก้
ค่ะ
ฟังความเห็นอัยการที่เกี่ยวข้องว่าจะแก้ไม่แก้หรืออาจจะฟังความเห็นฝ่ายอื่นๆอีกเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
จึงไม่สามารถทำได้โดยลำพังโดยอัตโนมัติได้ที่ผ่านมาเนี่ยอัยการเองก็ไม่เห็นด้วยนะครับ
ค่ะ
กระทรวงมหาดไทยซึ่งเป็นเงินดูแลผู้ว่านะครับดูแลนายอำเภอก็ไม่เห็นด้วยเรื่องนี้นะครับ
ค่ะ
ยังไม่ต้องพูดถึงเสียงของภาคประชาสังคมก็ไม่เห็นด้วยที่จะเป็นการ ลดการถ่วงดุลอำนาจไปอยู่อำนาจในฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเด็ดขาดเพราะดังนั้นเนี่ยในภาวะปกติจะแก้ไม่ได้นะครับเมื่อแก้ไม่ได้เนี่ยผมเข้าใจว่า เมื่อเกิดการยึดอำนาจเมื่อวันที่22พฤษภาเนี่ยแล้วก็จริงๆเนี่ยถ้าดูการแก้ประกาศฉบับนี้เป็นวันที่21เดือนเกือบสุดท้ายแล้ว
อือฮึ
คือเกือบที่จะแบบเกือบจะมีรัฐธรรมนูญใหม่แล้ว และเสนอแก้
ค่ะ
ในกระบวนการแก้เท่าที่ผมอ่านข้อมูลเอกสารมาเนี่ยถ้าที่เอกสารคือว่ามีการเสนอเรื่องนี้ให้ที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมายนายกรัฐมนตรีไม่ใช่ผู้หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
ค่ะ
นะครับคือให้ท่านอาจารย์วิษณุ อาจารย์วิษณุก็มีการประชุมตัวแทนอัยการประชุมตัวแทนกระทรวงมหาดไทยประชุมตำรวจปรากฏว่าที่ประชุมไม่เห็นด้วยและมีการประชุมในวันที่21
อืม ค่ะ อืม
พฤษภาที่เป็นวันประกาศกฎหมายฉบับนี้ครับ
อ๋อ
แล้วคือในที่ประชุมเห็นว่าการออกกฎหมายฉบับนี้ ไม่ควรออกเป็นประกาศคณะยึดอำนาจ ควรจะเข้าสู่การพิจารณาของสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
เป็นระบบปกติไป
ถูกครับคือหมายถึงให้มีสภานิติบัญญัติก่อนได้ไหม
อืม
ให้เข้าสู่การพิจารณาอย่างนั้นปรากฏว่าความเห็นที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยครับ ไม่ถึง
หัวหน้าคสช
หัวหน้าคสช.ปรากฏว่ามีคนเอาร่างหนังสือให้กับหัวหน้าสเซ็นออกมา
ค่ะ
เป็นประกาศดังนั้นเนี่ยพอหลังจากมีการประกาศแล้วก็มีการประชุมกันอีกรอบนึงครับหารือกันอีกรอบนึงในทีม3ฝ่ายที่ผมพูดถึงนะครับก็เห็นว่าควรจะมีการแก้ไขกฎหมายฉบับนี้
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
แต่ว่าต้องแก้ในสมัยในสภานิติบัญญัติแห่งชาติซึ่งตอนนี้เรามีสภานิติบัญญัติแห่งชาติแล้ว
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยถ้าดูในเงื่อนไขแบบนี้หมายความว่าจริงๆเนี่ย ในภาวะปกติจะแก้ไม่ได้แต่ครั้งนี้เนี่ยเมื่อการแก้โดยใช้อำนาจพิเศษ
ค่ะ
โดยไม่ฟังความเห็นใครเนี่ยก็ก่อให้เกิดปัญหาในทางปฏิบัติแน่ๆนะครับคปก.ได้เชิญตัวแทนกระทรวงมหาดไทยนะครับเชิญตัวแทนอัยการนะครับตัวแทนของตำรวจ ไปคุยกันเรื่องนี้ครับ ปรากฏว่า
อืม
ทั้งตัวแทนของฝ่ายปกครองตัวแทนอัยการก็ไม่เห็นด้วย
ค่ะ
กับการแก้ครั้งนี้นะครับว่าถึงที่สุดแล้วเนี่ยแก้ครั้งนี้ด้วยเหตุผลอะไรซึ่งในที่ประชุมเนี่ย
อืม
เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะครับได้ชี้แจง ไม่ชัดเจนว่าทำไมจึงต้องแก้เรื่องนี้
ตอนนั้นเขาให้เหตุผลว่ายังไงคะ
เขาไม่มีเหตุผลนะครับคือเขาบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเจ้านายครับ
อา อ๋อ
เพราะฉะนั้นเขาอาจจะ เป็นตำรวจที่อาจจะไม่ทราบจริงๆแต่ว่าเขาก็มาพูดตอนท้ายว่าเนื่องจากคสช.บอกว่าตำรวจมีกฎหมายอะไรที่ล้าหลังมากให้แก้ก็เสนอมา
อืม อ๋อ
ทีนี้ไม่ทราบว่านี่ล้าหลังหรือเปล่านะครับ ปรากฏว่าเสนอแก้ดังนั้นเนี่ยก็คิดว่าจากการฟังความเห็นแล้วเสียงส่วนใหญ่จะไม่เห็นด้วยและที่สำคัญเนี่ย
ค่ะ
มันไม่ คือจุดมุ่งหมายของการแก้กฎหมายอย่างน้อยมี2เรื่องนะครับหนึ่งก็คือว่ามันทำให้การปกป้องคุ้มครองสิทธิประชาชนได้ดีขึ้น
ค่ะ
2ทำให้การที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ปราบปรามอาชญากรรมได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นแต่ปรากฏว่า2เรื่องนี้เนี่ยไม่บรรลุ
อืม อืม
อาจจะไม่บรรลุที่จะเกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ
ซ้ำร้ายเนี่ยมันทำให้คนเกิดข้อกระหาได้ว่าตำรวจจะขยายหน่วยงานอีกหรือเปล่า
อ๋อ
ตั้งงบประมาณเพิ่มเติมไหมในการทำงานครั้งนี้เพราะว่ามันต้องเพิ่มเจ้าหน้าที่ที่จะมาดูแลสำนวนเพิ่มขึ้นถูกไหมครับ
ค่ะ เพิ่มตำแหน่ง
ถูกต้องครับอาจจะมีการถึงขั้นเพิ่มตำแหน่งหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นข้อสงสัยของผู้คนเหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยในแง่นี้แล้วคปก.ก็เห็นว่าควรจะมีการทบทวนเรื่องนี้นะครับ
อืม ค่ะ สิ่งที่เราอยากจะให้ทบทวน
แท้จริงเราเห็นว่าเรื่องนี้เนี่ย เป็นเรื่องน้อยนิดเดียวของเรื่องเกี่ยวกับการปฏิรูปตำรวจ
อา ค่ะ
เพราะว่าที่จริงการปฏิรูปตำรวจที่มีการพูดกันอย่างมากก็คือว่าทำยังไงให้มีการถ่วงดุลที่มากขึ้นกว่านี้
อืม
ไม่ใช่เรื่องรวมศูนย์
ค่ะ
ถ่วงดุลเช่น ในการจับกุมในการสอบสวนเดิมนี่ตำรวจจับสอบสวนเองส่วนใหญ่นะครับ
ค่ะ
มีคนเสนอว่าคดีสำคัญสำคัญเนี่ยต้องให้อัยการเข้ามาร่วมสอบสวนเพื่อจะถ่วงดุลกันเพราะว่าอัยการมีความรู้ทางกฎหมายอันนี้ก็เป็นขั้นตอนหรือ
อืม
แทนที่จะรวบอำนาจมาอยู่ส่วนกลางต่อไปนี้ถ้าเกิดมีการปกครองท้องถิ่นที่เข้มแข็ง ก็กระจาย ตำรวจบางพื้นที่ลงไปอยู่ในจังหวัดให้จังหวัดดูแลตัวเองเสียเช่นระบบคทม.ก็ให้ตม.เป็นคนดูแลนี่เป็นการปฏิรูประยะยาว ดังนั้นเนี่ยแท้จริงเนี่ยการปฏิรูปตำรวจไม่ใช่เรื่องนี้ หลักก็คือทำไงจึงจะมีการกระจาย อำนาจเสีย
อืม
ปัจจุบันเนี่ยการรวมศูนย์ที่จับกุมสอบสวนอยู่ที่ตำรวจเนี่ย
ค่ะ
มันทำให้คดีมันถูกเบี่ยงเบนไปมากนะครับทำให้เกิดปัญหาแล้วก็ถ้าถูกแรงเสียดทานจากสังคมก็จะเห็นเรื่องนี้เป็นเรื่องถามว่าเรื่องอะไรที่ต้องปฏิรูปก่อนเนี่ยเขาจะนึกถึงตำรวจก่อน
อืม
ถูกไหมครับ ดังนั้นนี่ผมคิดว่าในแง่คปก.นอกจากเรื่องนี้แล้วเนี่ยจริงๆต้องพูดถึงเรื่องใหญ่ทั้งหมด ที่สำคัญของกระบวนการยุติธรรมก็คือว่าทำยังไงดีให้ประชาชนเนี่ยได้มีที่อะไรก็ที่ปรึกษาทางกฎหมาย
อืม
เพราะว่าในข้อเท็จจริงก็คือว่าการช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมายนี่เราอ่อนแอมากนะครับโดยเฉพาะคนยากคนจนเนี่ยไม่สามารถช่วย พอถูกจับกุมเนี่ยไม่รู้จะทำยังไงเลยนะครับอันนี้คือเป็นปัญหาที่เราจะเห็นว่าควรจะมีการปรับปรุงแก้ไขครับ
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยอาชีพตำรวจเหมือนกับเป็นที่พึ่งพาของประชาชนมาโดยตลอด
ถูกต้องครับ
ค่ะแต่ทีนี้เรื่องของอำนาจของตำรวจถ้าหากว่ามาอยู่กระจุกตัวอยู่เป็นศูนย์กลางเดียวกันแล้วก็มีอำนาจแต่เพียงผู้เดียวนะคะสิ่งที่จะตามมาหลังจากนี้อย่างที่เขากังวลกันคือในส่วนของผู้ต้องหาจำเลยในคดีความต่างๆตรงนี้เนี่ยมันจะสามารถเกิดขึ้นได้ไหมคะ
ก็อาจจะเกิด อย่างที่ว่าในกรมสอบสวน
อา
ถ้าเกิด ว่าผู้ที่ได้ไม่รับความที่ถูกจับกุมและต้องการร้องเรียนให้มีการสอบสวนเพื่อให้ฝ่ายปกครองเข้ามาทำไม่ได้อีกแล้ว
ค่ะ อืม
ร้องไปที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ตำรวจก็บอกว่าถูกต้องแล้วเพราะว่าเป็นสายงานบังคับบัญชาด้วยกันถูกไหมครับ
ค่ะ
โอกาสที่จะตรวจสอบลูกน้องอย่างเต็มที่มันเป็นไปไม่ได้ปกติระบบการตรวจสอบมี2ระบบนะครับคือตรวจสอบภายในองค์กรตัวเอง กับตรวจสอบจากองค์กรภายนอก
ค่ะ
ทีนี้ระบบเราเนี่ยการวางการตรวจสอบภายในเนี่ยหมายถึงว่าจากขั้นล่างจนถึงข้างบนเนี่ยข้างล่างต้องตรวจสอบโดยข้างบน
ค่ะ
เช่นจากลูกน้องตรวจสอบโดยผู้ใหญ่สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ
อืม
ทำไม่ค่อยได้ผล นะครับฉะนั้นเลยต้องมีองค์กรนอกไอ้การวางระบบให้พนักงานปกครองผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอหรืออัยการมาตรวจสอบนี่เป็นการวางจากข้างนอก เพื่อตรวจสอบซึ่งกันและกันหรืออัยการกับตำรวจก็เป็นองค์กร อย่างตำรวจส่งฟ้องอัยการไม่ฟ้องก็เป็นการตรวจซึ่งกันและกันนะครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยการวางให้การตรวจสอบจากองค์กรภายนอกเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมาก
ค่ะ
แล้วแนวโน้มที่ผ่านมาเราพยายามจะวางการตรวจสอบจากภาคสังคมเข้าไปด้วยแต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยยังอ่อนแอที่สุด นะครับตอนหลังเราพยายามจะมีอะไรนะกรรมการตำรวจที่มีผู้แทนจากภาคประชาสังคมแต่ก็ยังไม่ได้ผลในทางปฏิบัตินะครับ
ค่ะทีนี้ถ้าหากว่าเรื่องของการ เหมือนกับท้วงติง นะคะที่จะให้ทบทวนเนี่ยสำหรับการแก้ไขกฎหมายปวิอาญาดังกล่าวไม่ได้ผลหลังจากนี้แนวทางต่อไปเราจะทำยังไง
ที่จริงในถ้าดูในโครงสร้างตอนนี้นะเรามีหนึ่งก็คือว่าเราก็มีสภาปฏิรูป
ค่ะ
นะครับที่จะเกิดขึ้นเข้าใจเดือนตุลานี้จะเกิดนะครับ
เร็วๆนี้แหละค่ะ
จะเห็นได้ว่าเรื่อง ไม่แน่ใจอยู่ใน11ประเด็นหรือเปล่านะครับ เรื่องนี้อยู่ใน
<laughs> 11 ด้าน
การบริหารราชการแผ่นดิน
อ๋อมีค่ะมี
เพราะนั้นเรื่องนี้ก็อยู่ในการบริหารราชการแผ่นดินแน่ๆนะครับผมเข้าใจว่าไอการปฏิรูปตำรวจเนี่ย
ค่ะ
เป็นเงื่อนไขหนึ่งของการปฏิรูปประเทศนะครับแล้วก็คงมีการเสนอคงมีการระดมความเห็นคปก.ก็คงมีข้อเสนอเรื่องการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมทั้งระบบรวมทั้งตำรวจรวมทั้งการช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมายทั้งหมดด้วยครับ
ค่ะเดี๋ยวเรากลับมาพูดคุยในเรื่องนี้กันต่อนะคะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันอีกสักครู่หนึ่งค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายแล้วนะคะกับสถานีปฏิรูปกฎหมายวันนี้เราพูดคุยกันถึงเรื่องของการแก้ไขข้อกฎหมายปวิอาญาค่ะอยู่กับอาจารย์ไพโรจน์พลเพชรกรรมการปฏิรูปกฎหมายมาตลอดทั้งช่วงวันนี้เลยนะคะอาจารย์คะถ้าหากว่ามีความจำเป็นจริงๆที่จะต้องมีการแก้ข้อกฎหมายปวิอาญาดังกล่าวนี่ทางคปก.จะว่ายังไงคะ
ครับ ผมก็จะเอาพูดก่อนว่าใครมีสิทธิ์ที่จะแก้กฎหมายนี้บ้างนะครับ หนึ่งคือตัวรัฐบาล
ค่ะ
นะครับทีนี้รัฐบาลจะเสนอผ่านจากใครบ้าง หนึ่งเสนอจากกระทรวงยุติธรรม
ค่ะ
โดยตรงนะครับ หรือเสนอจากอัยการโดยตรงหรือเสนอกับกระทรวงมหาดไทย หรือเสนอจากเจ้าหน้าที่ตำรวจกรมสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ค่ะ
แล้วก็เสนอเข้าสู่รัฐบาลรัฐบาลก็จะเสนอโปรเซสของเขานะครับ นี่อันที่หนึ่งอันที่สองเนี่ย สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติไม่น้อยกว่า25คน
อืม
สามารถเสนอ เข้าชื่อกันนะครับเสนอเข้าไปในสภาเพื่อให้มีการพิจารณาเรื่องนี้
ค่ะ
อันที่สามเนี่ยก็คือสภาปฏิรูปนะครับสามารถเสนอให้แก้ไขเรื่องนี้ได้ จะเห็นว่ามีช่องทางการเสนออยู่3ช่องทางนะครับที่จะไป ทีนี้ปัญหาคืออย่างนี้ครับว่าตกลงว่าไอ้3ช่องทางนั้นมีใครจะริเริ่มก่อน <laughs> นะครับแท้จริงในผมยังคาดหวังว่ากระทรวงมหาดไทยหรืออัยการน่าจะเป็นคนริเริ่มเพราะว่าเรื่องนี้เป็นการคือไม่ใช่เรื่องการรักษาอำนาจของกระทรวงมหาดไทยเรื่องรักษาอำนาจของอัยการ แต่เป็นการใช้อำนาจที่ถ่วงดุลกันระหว่าง3ฝ่ายนี้เพื่อจะประกันสิทธิให้ประชาชนนี่เป็นเป้าหมายสูงสุดของกระบวนการยุติธรรมที่จะอำนวยความยุติธรรม นั่นคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยในส่วนคปก.เนี่ยคปก.สามารถเสนอช่องทางที่ว่าได้หนึ่งเราเสนอกับรัฐบาลได้นะครับ
อืม
เราเสนอต่อสนช.ก็ได้
โดยตรงเลยนะคะ
นะครับ ได้โดยตรงหรือเสนอต่อสภาปฏิรูปก็ได้นะครับแต่ว่า
ก็ได้
แท้จริงเนี่ยเราในความเห็นของคปก.เนี่ย ประสงค์จะให้ทุกฝ่ายร่วมกันเสนอ
อืม
ทำไมที่ต้องให้ทุกฝ่ายเพื่อจะให้เห็นว่าปัญหาเนี้ยมันกระทบกับทุกฝ่ายแล้วมันควรจะเป็นการเห็นพ้องต้องกันจากหลายฝ่ายมันจะได้ทำให้เราเห็นว่าปัญหาบางปัญหาเนี่ยการแก้กันเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมันก่อนผลกระทบกับหลายฝ่ายแล้วมันจะทำให้สำเร็จได้ด้วยนะครับอันนี้คือสิ่งที่อยากเห็น
ค่ะ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยความเห็นนี่ก็เป็นข้อเสนอนะครับว่าควรจะเป็นเช่นนั้นแต่ว่าจริงๆในคปก.ก็คง
ค่ะ
แม้ว่าจะไม่มีใครเสนอเนี่ยครับเราอาจจะทำความเห็นไปได้อยู่แล้วนะครับ
ค่ะแต่สิ่งที่ทางคปก.เองเนี่ยต้องทำให้ทั้ง3ฝ่ายเนี่ยเห็นพ้องต้องกันกับเราเราจะต้องทำยังไงคะ
คือโดยปกติที่ผ่านมาขั้นตอนก็คือว่าเราจะ หนึ่งเราศึกษาเป็นเอกสารทำความเห็นเป็นเอกสารทางวิชาการนะครับสองเราฟังความเห็นคนที่เกี่ยวข้องนี่แหละว่าเขามีความเห็นยังไงกับกฎหมาย
ค่ะ อืมอืม
แล้วก็สามารถสรุปสังเคราะห์เป็นข้อเสนอของเราเองเข้าไปนะครับว่าการที่เราฟังความเห็น ผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับ นอกจากนั้นที่เราฟังไปแล้ว3ฝ่ายต่อไปเราจะฟังจากประชาชนผู้ได้รับผลกระทบโดยตรงนะครับซึ่งยังไม่ได้ฟังเนี่ยถ้าฟังจากผู้ที่ถูกใช้กฎหมายเนี่ยอาจจะต้องฟังอีกกลุ่มหนึ่ง
อืม
ถ้าเราฟังครบถ้วนเนี่ยมันก็คิดว่าน่าจะพอมีน้ำหนักนะครับว่าเหตุผลที่เราเสนอเนี่ยไม่ได้เสนอจากผลประโยชน์ของ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแต่เป็นการเสนอภาพรวมที่จะให้ทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นอัยการเป็นตำรวจ หรือเป็นฝ่ายปกครองนะครับ
ค่ะ
ที่ทำหน้าที่อำนวยความยุติธรรมเนี่ยน่าจะสามารถทำเรื่องนี้ได้ร่วมกันนะครับ
ค่ะฟังมาทั้งหมดแล้วนะคะก็พอจะเข้าใจแล้ว
ครับ
ว่าเหตุใดเราถึงอยากให้มีการทบทวนสำหรับการแก้ไขข้อกฎหมายปวิอาญาดังกล่าวว่ามันจะส่งผลดีและก็ผลเสียตามมาอย่างไรวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์ไพโรจน์มากค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ถ้าหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะคะมีข้อสงสัยหรือว่าอยากจะเสนอแนะข้อกฎหมายต่างๆก็สามารถเสนอแนะกันเข้ามาได้ผ่านช่องทาง Facebook ของสำนักงานคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายค่ะและขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามมาโดยตลอดพบกันใหม่วันและเวลาเดียวกันนี้สวัสดีค่ะ